เสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชศักดิ์ สำแดงฤทธิ์ทำให้เป็นที่ครั่นคร้ามเกรงกลัว นับถือแก่ปวงชนและสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใดเกิดปีขาลหรือปีเสือตามโหราจารย์ท่านมักจะทำนายทายทัก ตามตำราพรหมชาติว่า ผู้นั้นมักกล้าแข็ง เวลาจะไปหาผู้ใดมักไม่เกรงใจผู้อื่น เสียอีกกลับต้องกลัวเกรง ผู้คนมักสรรเสริญเยินยอว่าดีต่อหน้าเสมอ โดยเป็นที่นิยมของคนที่ต้องการสะสมหรือครอบครองเพื่อเสริมอำนาจบารมีและอวัยวะต่างๆของเสือ สามารถนำไปผลิตเครื่องรางได้แทบจะทั้งตัว สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร่มขามเล่าเรื่องแบบเช่นเคยครับ แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือ หรือหนังเสือ ลายสักที่เกี่ยวกับเสือ หรือพระเครื่องที่มีรูปลักษณ์ของเสือ ก็มีมากมายหลากหลายเกจินะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อชไหน หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หรือเกจิอาจารย์อื่นๆ ตามคติความเชื่อของคนเล่นของเชื่อว่าใครที่มีพลังของเสือไว้ในที่ครอบครอง หรือพกใช้เครื่องรางประเภทเสือไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือแกะ ตะกรุดหนังเสือผ้ายันรูปเสือ รวมทั้งการสักเสกเลขยันที่เป็นลักษณะของเสือ จะมีพุทธคุณเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดรวมทั้งมหาอุด โดยส่วนต่างๆของเสือนั้นล้วนนำไปทำเครื่องรางของขลังได้ทั้งหมดอย่างที่กระผมได้กล่าวไปในต้นคลิป พวกกระผมจะเริ่มจากเขี้ยวเสือกลวงก่อนก็แล้วกัน เขี้ยวเสือกลวงนั้นโดยปกติเขี้ยวเสือทั่วไปจะมีลักษณะตัน แต่ถ้าเขี้ยวเสือที่มีลักษณะพิเศษด้านในจะกลวงตั้งแต่รากฟัน ไปจนถึงเกือบปลายเขี้ยวถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์หายากว่างั้น มีฤทธิ์อำนาจคงกระพันและมหาอุด ยิงฟันไม่เข้านับว่าเป็นของขลังที่หายาก และมีฤทธิ์เดชยิ่งนัก โดยไม่ต้องปลุกเสกก็มีฤทธิ์เดชเหลือคณาว่างั้น ต่อไปจะเป็นตะกรุดหนังเสือนะครับ โดยตะกรุดเหล่านี้จะถูกสร้างสรรค์ให้โดดเด่นไปทางด้านมหาอำนาจแคล้วคลาดคงกระพัน โดยถือเอาสัญชาตญาณของเสือที่เป็นสัตว์ที่มีพลังอำนาจมาก เป็นสัตว์ที่ถือว่าเป็นใหญ่ในป่าดงพงไพร เป็นสัตว์ที่เอาตัวรอดได้ดี คล่องแคล่ว นำมาเป็นเคล็ดในการสร้างตะกรุด อานุภาพของตะกรุดหนังเสือจึงมีลักษณะดังกล่าว ซึ่งเหมาะกับผู้ที่ศรัทธาชื่นชอบในตะกรุดประเภทนี้ หรือผู้ที่ต้องเดินทางไกลบ่อยๆ ผู้ที่ต้องทำงานเสี่ยงอันตรายหรือแวดล้อมที่อ้อมล้อมไปด้วยศัตรู คนที่คิดไม่ดี หรือบางคนก็ต้องการบูชาเพื่อเสริมอำนาจวาสนาบารมี มีเสน่ห์ในด้านเมตตามหานิยมดูน่าเกรงขามได้อีกด้วย โดยตะกรุดหนังเสือเป็นที่นิยมในกลุ่มคนที่ชื่นชอบเครื่องราง ส่วนหน้าผากเสือ เชื่อว่าเป็นแหล่งรวมตบะบารมีและจิตวิญญาณของเสือตัวนั้นๆ หนังหน้าผากเสือแท้ๆจะหายากมากครับ ใครที่มีตะกรุดหนังเสือก็มักจะอวดอ้างกันว่าเป็นหนังหน้าผากเสือเพื่อให้ดูน่าเกรงขามดูเข้มขลังยิ่งขึ้น ถ้าหากนำติดตัวไปหนทางใกล้ไกลหรือเดินทางเข้าป่าดงพงพี ฝูงสัตว์ร้ายและภูตผีก็จะไม่กล้าทำอันตรายใดๆ เป็นทั้งคงกระพันมหาอุดและแคล้วคลาด ผู้ใดบูชาเขี้ยวเสือตะกรุดหนังเสือ ผ้ายันเสือหรืออะไรก็ช่าง ใส่ไว้ในรถหรือพกติดตัวย่อมเป็นที่ครั่นคร้ามน่าเกรงขามดีนัก สำหรับความเชื่อทางโหราศาสตร์และไสยศาสตร์ ชิ้นส่วนต่างๆของเสือโคร่งเช่นกระดูกกะโหลก เขี้ยวเล็บหรือหนัง ใช้เป็นเครื่องรางป้องกันภูตผีปีศาจหรือเสนียดจันไรได้ นอกจากนี้แล้วในตำรายาจีนอวัยวะของเสือเช่น อวัยวะเพศผู้เชื่อว่าเป็นยาบำรุงกำลังอายุวัฒนะ หรือเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ อวัยวะเพศเสือจึงมีราคาแพงที่สุด เพราะเชื่อกันว่าเมื่อลิ้มรสไปแล้วจะทำให้มีผลต่อสมรรถภาพทางเพศทำให้ปึงปังว่างั้น จะมีความแข็งแรงห้าวหาญเหมือนเสือ สามารถร่วมเพศได้หลายครั้งว่างั้น ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด จึงเป็นปัจจัยประการหนึ่งทำให้เสือนั้นถูกล่าจนแทบจะสูญพันธุ์ในปัจจุบันนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับเสือคงหนีไม่พ้นเมืองสมุทรปราการครับ เมืองสมุทรปราการเป็นเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์เมืองหนึ่ง มีวัดพระพุทธศาสนาอยู่100 กว่าวัด มีพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่หลากหลายสำนักกันเลยทีเดียว เท่าที่ผ่านมาพระอาจารย์ผู้เรืองวิทยาคมแก่กล้าด้วยพระเวท ในย่านบางบ่อจะเห็นไม่มีใครเกินหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยไปได้ เนื่องจาก หลวงพ่อท่านได้ล่วงลับมาเป็นเวลานาน และท่านก็ไม่ได้เล่าถึงชีวิตในอดีตของท่านให้ลูกศิษย์ทราบ ข้อมูลชีวประวัติของหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยจึงมีน้อย ทราบเพียงว่าท่านเกิดในปีพุทธศักราช 2368 ที่ตำบลคลองด่าน ตาเป็นคนจีนชื่อเขียว ยายเป็นคนไทยชื่อปิ่น โยมพ่อไม่ทราบชื่อ แต่ทราบชื่อว่าโยมแม่นะชื่อว่าตาลว่างั้น เป็นลูกสาวคนโตของยายปิ่น ในตอนเยาว์วัยท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดแจ้งหรือวัดอรุณที่กรุงเทพ เพื่อเรียนหนังสือไทย หนังสือขอม มูลกันจาย และหนังสือใหญ่ ต่อมาท่านได้สึกจากสามเณรมาช่วยพ่อแม่ประกอบอาชีพ ทำจากและตัดฟืนไปขาย เป็นอาชีพประจำ ท่านเป็นผู้มีนิสัยอดทนหนักเอาเบาสู้ทำให้พ่อแม่เบาใจมาก ต่อมาเมื่อท่านอายุครบ 20 ปีท่านก็ได้บรรพชาอุปสมบทที่วัดอรุณ โดยมีพระศรีศากยมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ แล้วก็ได้อยู่ศึกษากับพระอุปัชฌาย์หลายปี หลวงพ่อปานท่านมีความสนใจในทางกรรมฐานเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นท่านก็ได้กราบลามาอยู่วัดบางเหี้ย ตำบลบางเหี้ย อำเภอบางบ่อ ท่านเป็น พระปฏิบัติเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย เจ้าอาวาสขณะนั้นได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้ปกครองดูแลพระเณร ออกพรรษาแล้วท่านก็ออกคุรุขมูล บุกดงพงป่าเพื่อ อบรมฝึก กรรมฐานแสวงหาความรู้วิทยาคมจาก สำนักอาจารย์ที่มีชื่อเสียง รู้ว่าอาจารย์ไหนดีท่านก็บุกไปจนถึง เพื่อขอศึกษาอาคมกับอาจารย์นั้น ท่านสนใจในวิชาไสยศาสตร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงไม่มีความยากสำหรับท่าน เมื่อมีความชำนาญแคล่วคล่องในเวทมนต์ก็ทำให้เกิดความขลัง ความรู้ความสามารถก็เป็นทวีเงาตามตัว ต่อมาท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสปกครองสงฆ์ดูแลวัด หลวงพ่อปานกับหลวงพ่อวัดกระบกขึ้นพึ่งจังหวัดระยอง ได้พบกันระหว่างธุดงค์ได้ชวนกันไปเรียนวิทยาคมการปลุกเสกเสือ จากอาจารย์ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งพร้อมกัน ไม่ทราบชื่อและสำนักของอาจารย์นั้นครับ ตามประวัติ ขณะที่เรียนอยู่นั้นเมื่อเรียนถึงขั้นทดลองพิสูจน์โดยเอาเสือใส่บาตรหรือในโหลให้เอาไม้พาดไว้ ปลุกเสกจนเสือออกมาจากบาตรหรือจากโหลหายเข้าไปในป่า ถ้าใครภาวนาเรียกเสือกลับมาได้ก็จะให้เรียนต่อไป ถ้าเรียกกลับมาไม่ได้ก็จะไม่ให้เรียน หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยปลุกเสกเสือออกจากบาตรเข้าป่าไปได้และเรียกกลับออกมาได้ ส่วนหลวงพ่อวัดกระบกขึ้นพึ่งปลุกเสกเสือออกมาได้เข้าป่าไปเช่นกัน แต่เรียกเท่าไรเท่าไรก็ไม่กลับ ก็เป็นอันว่าหลวงพ่อปานเรียนต่อจนสำเร็จองค์เดียว ส่วนหลวงพ่อวัดกระบกขึ้นพึ่งก็ต้องพักจากการเรียนเสือหันมาเรียนสร้างปลุกเสกแพะจนสำเร็จแทน เมื่อได้วิทยาคมต่อมาก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอกจังหวัดระยอง หลวงพ่ออ่ำนี้มีชื่อเสียงมากในการสร้างแพะ จนได้สมญานว่าหลวงพ่ออ่ำแพะดัง และหลวงพ่อวัดกระบกขึ้นพึ่งนี้ก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองว่างั้น ผู้โด่งดังมากในปัจจุบัน นอกจากนี้หลวงพ่อปานยังเป็นหัวหน้าสายลุกขมูลและสอนกรรมฐานอันลือชื่อ การออกธุดงค์วัดท่านจะเป็นอาจารย์ควบคุมพระเณรเช่นเดียวกับหลวงพ่อนกวัดสังกะสี ซึ่งเป็นคณะธุดงค์อีกสายหนึ่ง ทั้งสองสายมีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้น หลวงพ่อปานนำพระเป็นร้อยรูปบางปีก็ถึง500 พระกรรมฐานสองสายนี้มีชื่อเสียงมาก่อนกรรมฐานสายอาจารย์เสาอาจารย์มั่น เนื่องจากหลวงพ่อปานมีอาคมขลังมีสมาธิจิตเข้มแข็ง เวลาออกป่าปรากฏอยู่ในป่าตอนกลางคืนเดือนหงาย ท่านมักจะลองใจศิษย์เนรมิตกายให้เป็นงูใหญ่เลื้อยผ่านหมู่ศิษย์ไปบ้าง ทำเป็นเสือโคร่งเดินผ่านกดไปบ้าง เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว เนื่องจากหลวงพ่อปานได้ศึกษาวิทยาคมในการสร้างเสือมาโดยสมบูรณ์แบบ ท่านก็เริ่มสร้างแจกจ่ายให้กับประชาชนแถวย่านบางเหี้ยก่อน ที่วัดจึงต้อนรับประชาชนที่พากันหลั่งไหลเข้าสู่วัดบางเหี้ยเพื่อรับแจกเสือ ตอนแรกก็มีคนแกะเสือให้เพียงคนเดียวต่อมาต้องหาคนมาแกะเพิ่มเรื่อยๆจนถึง4 คน และมากกว่านั้น แต่ที่มีฝีมือ นั้นมีอยู่4คนใครต่อใครก็พากันกล่าวขวัญว่า เสือหลวงพ่อปานแม้แต่เด็กเล็กๆก็ยังรู้จัก และในสมัยนั้นไม่มีใครทำเลียนแบบสำหรับ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนั้น ท่านแก่กว่าหลวงพ่อปานวัดบางนำโค 40 ปี และในจังหวัดสมุทรปราการมีหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ดังมากองค์หนึ่ง หลวงพ่อปานเมื่อออก ป่าพระเณรก็จะนำเอาเสือที่ปลุกเสกแล้วติดไปแจกประชาชนด้วย ปรากฏว่าเสือของท่านมีประสบการณ์ในด้านมหาอำนาจและคงกระพันยอดเยี่ยม หรือจะใช้ในทางเมตตามหานิยมค้าขายของก็ได้ผล พ่อค้าแม่ค้ามักจะไปขอเสือหลวงพ่อกันวันละมากๆชื่อเสียงเกียรติคุณของหลวงพ่อท่านจึงแพร่ หลายโดยรวดเร็ว ยิ่งมีผู้รู้เห็นพิธีปลุกเสกเสือวิ่งในบาตรเสียงดังกล่าวกราว ก็ยิ่งทำให้ประชาชนแห่แหนมารับแจกเสือกันไม่ขาดระยะ นอกจากนี้จีนเฉยอาแปะเฉย ซึ่งมีความคุ้นเคยกับหลวงพ่อปานจึง ถึงกลับไปค้างที่วัดเป็นประจำวันหนึ่งแกไปที่วัดเช่นเคย แต่เอาหมูดิบๆไปด้วย เวลาดึกสงัดหลวงพ่อปลุกเสกเสือก็ เอาหมูแหย่ลงไปในบาตรปรากฏว่า เสือติดหมูขึ้นมาเป็นระนาว แกก็ยังสงสัยว่าแกจิ้มแรง จนเสือติดหมูออกมา ตอนหลังพอหลวงพ่อปลุกเสกเสือจนวิ่งในบาตรแกก็เอาหมูผูกกับไม้ แล้วชูไว้เหนือบาตรปรากฏว่าเสือที่อยู่ในบาตรกระโดดกัดหมู เหนือขอบปากบาตรจีนเฉยเห็นกับตาตนเองจึงนำไปเล่าจนข่าว เสือกระโดดกัดหมูวิ่งในบาตรเสือกระโดดได้แพร่สะพัดไปราวกับลมพัดประชาชนต่างก็เห็นเป็นอัศจรรย์ เรื่องราวบุญญาอภินิหารของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานท่านเป็นผู้มีความเมตตาปราณี และมีวาจาสิทธิ์ จนเป็นที่ยำเกรงแก่ประชาชนคนทั่วไป บรรดาลูกศิษย์ของท่านจะพยายามปฏิบัติตนอยู่ในคุณงามความดี เพราะกลัวหลวงพ่อว่าตนไม่ดีแล้วจะไม่ดีตามวาจาสิทธิ์ของท่าน ประกอบกับท่านมีเจโตปริยานและ อนาคตังสยาน อาทิเช่นครั้งหนึ่งท่านเตรียมจะออกธุดงค์พร้อมกับพระภิกษุสามเณรจำนวนมากจากวัดต่างๆ พระทั้งหลายจะต้องเข้ามาหาหลวงพ่อเพื่อรายงานตัวก่อน ถ้าท่านไม่ให้ไปก็ไปไม่ได้ ในครั้งนั้นมีพระอยู่องค์หนึ่งชื่อพระผิว หลวงพ่อได้เรียกเข้ามาหาและบอกว่า คุณเก็บบาตรกลับ เก็บกฎกลับวัดไปเถอะ พระผิวเสียใจอย่างยิ่งถึงกับร้องไห้ หลวงพ่อปานจึงกล่าวกับพระผิวว่า อย่าเสียใจไปเลยคุณ กลับวัดไปเถอะ เดินทางไปกับหลวงพ่อมันลำบากมาก องค์อื่นท่านแข็งแรง หลวงพ่อ กลัวคุณจะลำบากจึงให้กลับไปก่อน พระผิวจึงจำใจกลับ หลังจากพระผิวกลับมาได้2 วัน เท่านั้นท่านก็เป็นไข้ทรพิษ และก็มรณภาพลงในที่สุด การเดินธุดงค์นั้นท่านมักจะให้ศิษย์เดินทางล่วงหน้าไปก่อนทุกคราว แต่พอถึงจุดนัดหมายหลวงพ่อ ก็จะไปคอยอยู่ข้างหน้าเสมอ หลวงพ่อปานท่านเป็นพระที่เคร่งครัดเอาจริงเอาจัง มีจิตใจกล้าหาญผิดว่าผิดถูกว่าถูก ไม่มีการเอ็นเอียงไปทางใดเลย การทำกรรมฐานท่านให้นั่งพิจารณาธาตุเพ่งเล็งสิ่งต่างๆ เช่นไฟเทียน น้ำในบาตรปฐวีธาตุ จนพลางใจแก่กล้ามั่นคงและฝึกสติโดยการให้เดินจงกรม เมื่อฝึกจิตได้ที่แล้วท่านจะสอนวิชาเคล็ดลับต่างๆให้ มีทั้งอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยม และวิชาไสยศาสตร์ต่างๆ ที่เรียนนี้ก็เพื่อรู้ เรียนไว้เพื่อแก้และเพื่อป้องกันตัว เวลาออกธุดงค์ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในสมัยนั้น ในการไปเดินธุดงค์คราวหนึ่งท่านได้ไป ขออภัยครับ ในการเดินธุดงค์คราวหนึ่งท่านไปได้หินเขียววิเศษเป็นวัตถุสีเขียวแวววาวมาก โตขนาดเมล็ดถั่วดำ และข้างๆหินนี้มีเต่าที่ สลักด้วยหินทรายสีน้ำตาลแดงเล็กน้อย หลวงพ่อปานท่านนิมิตเห็นสิ่งนี้ก่อนจะออกธุดงค์ ของวิเศษนั้นหลวงพ่อปานไม่เคยเปิดเผยให้กับใคร ท่านนำไปไว้ยังศาล ที่ปลูกไว้ภายในบริเวณวัด ที่ศาลนั้นจะมีพระพุทธรูปศิลาศักดิ์สิทธิ์อยู่ ใครผ่านมาศาลก็จะไปกราบไหว้พระพุทธรูปและจะเห็นเต่าศิลาตัวนั้น บางคราวเต่าตัวนั้นก็หายไป และก็น่าแปลกที่หลวงพ่อปานจะไม่อยู่ด้วยทุกครั้ง ทุกคนเข้าใจว่าท่านไปธุดงค์ในป่า แต่ทำไมต้องนำเต่าหินนั้นไปด้วย เพราะทั้งหนัก และต้องลำบากในการดูแลรักษา เรื่องนี้ใครๆไม่สนใจแต่สามเณรน้อยองค์หนึ่งสนใจ และคอยแอบดูอยู่ว่าเต่าหายไปไหนใครพามันไปทั้งๆที่หนักมาก สามเณรน้อยองค์นี้มีความพยายามมาก ท่านคอยซ่อนตัวแอบดูเต่าหินซึ่งบัดนี้มีดวงตาเป็นสีเขียว โดยหลวงพ่อปานท่านลองใส่เข้าไปตรงดวงตาเต่าก็เข้ากันได้พอดี อย่างไรก็ตามความพยายามของสามเณรน้อยหลวงพ่อก็ทราบโดยตลอด ต่อมาเป็นวันข้างแรมเดือนดับ สามเณรน้อยก็ยังมาคอยดูเช่นเคยทันใดนั้น เณรน้อยก็ตกตะลึงถึงกับตัวชาอยู่กับที่ เพราะเต่าหินกำลังเคลื่อนไหวออกจากศาลและลอยไปในอากาศ เรียกว่าเต่าหินเหาะก็ไม่ผิด สามเณรพยายามข่มตาไม่ยอมหลับนอน ทนไว้เพื่อจะได้ดูตอนเต่าหินกลับมา เวลาก็ล่วงเลยไปถึงประมาณตีสี่เณรน้อยก็ต้องอัศจรรย์ใจอีกครั้ง เพราะเต่าหินนั้นได้เหาะกลับมาและคลานกลับไปอยู่ที่เดิม สามเณรนั้นเดินไปสำรวจเต่าหินดูก็ไม่มีอะไรผิดปกติเป็นหินที่เขาแกะสลักมาจากหินทราย ถ้าไม่ใช่ของกายสิทธิ์ จะคลานแล้วลอยไปในอากาศได้อย่างไร หลวงพ่อปานท่านคอยดูความมานะความอดทน ตลอดจนปัญญาไหวพริบของสามเณรน้อย ลูกศิษย์ท่านอยู่เงียบๆ จากการสังเกตเฝ้าดูเณรน้อยก็พบว่าเต่าหินนี้จะเหาะไปและกลับตอนตีสี่ทุกๆวันแรม15ค่ำว่างั้น กับผมก็ย่อเรื่องราวของหลวงพ่อปานไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะเอาจริงๆมันยาวมาก เอาไว้คลิปหน้ากับผมก็จะมาต่อให้นะครับสำหรับเรื่องราวประวัติของหลวงพ่อปาน มันยาวมากจริงๆครับ เรื่องราวประสบการณ์ของผู้ที่ครอบครองเขี้ยวเสือ มันก็มีมากมายหลายเรื่องราวครับ แต่กับผมก็จะหยิบยกมาสักเรื่องหนึ่งแล้วกันก่อนจะจากกันไป เป็นเรื่องราวของตาสาย กับผมสมมติชื่อว่าเป็นตาสายแล้วกันนะครับ ตาสายนี่เป็นคนแถวบ้านผมนี่แหละครับ แกเป็นคนที่มีนิสัยชอบไปหาของป่าอยู่เป็นประจำ ไปคนเดียวไม่เกรงกลัวอะไรเลย จนชาวบ้านล่ำลือกันสนั่นว่าแกนี่มีของดี มีวิชาอาคมว่างั้น แต่จากที่ผมสังเกตเนี่ยแกจะมีเครื่องรางอย่างหนึ่งที่แกห้อยติดคออยู่เป็นประจำ นั่นก็คือเขี้ยวเสือ โดยเมื่อก่อนนี่กับผมไม่ทราบหรอกว่านั่นมันคือเขี้ยวเสือ ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าตกไปอยู่ที่ใครแล้วครับ เป็นของที่แกหวงมาก เวลาก็ล่วงเลยผ่านไป วันดีคืนดีลูกสาวแกมีหลานน้อย ตามปกติแล้วฮะ เด็กทารกก็จะกระจองงอแงร้องไห้ แกก็ได้เอาปลดเขี้ยวเสือจากคอแกละไปคล้องให้หลาน หลังจากเวลาคืนนั้นปกติที่จะร้องไห้กระจองงอแงเนี่ย หลานก็นอนหลับสนิท เงียบกริบ ไม่มีการร้องออแออะไร มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เชื่อกันว่า เขี้ยวเสือเนี่ยมันกันผีได้ด้วย ก็อย่างว่านะครับ แต่ทุกวันนี้จะว่าไปเขี้ยวเสือเนี่ยมันก็มีทำปลอมมาเยอะนะครับ บ้างก็เอากระดูกอูฐมาเหลามั่งก็มี ก็ต้องระวังนะครับ หากท่านผู้ฟังจะหา พวกเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับเสือมาครอบครองนี่ก็ต้อง ศึกษาแล้วก็ใช้ดุลยพินิจดีๆกันนะครับ เพราะมิฉะนั้นท่านก็จะสูญเงินเปล่า สำหรับวันนี้กับผม ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าหากมี ข้อผิดพลาดประการใดหรือ วาจาใดไม่สุภาพกับผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้เสียงกับผมก็จะแปลกๆหน่อยสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าเพิ่งเป็นหวัดเพิ่งหายใหม่ๆนะครับ ยังไม่หายดี ก็เอาไว้คลิปหน้ากับผมก็จะปรับปรุงให้มันดีกว่านี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ